เอฟ ซี พอต่อทุกท่านนะคะคุณคุณย่านะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ เก็บของนะคะทำงานก่อนนะคะนี่เก็บของนะคะ อืมวันนี้คุณลุงขึ้นไลฟ์หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะคะเนาะเอาอันนั้นไว้ไหนละโทรศัพท์นะคะ เปิดที่มี Wi-Fi เนาะ เปิดที่มี Wi-Fi นะคะคุณลุงไลฟ์หรือเปล่าวันนี้ เครื่องนี้มีแบตเยอะไหมอ้าว ปิดแล้วเหรอ ปิด Wi-Fi นี่ค่ะ ปิด Wi-Fi นะคะเนาะ ดูก่อนคุณลุงไลฟ์ไหมนะคะคุณลุงคุณป้าไลฟ์ไหมนะคะนี่นะคะ ชาร์จแบตนะคะยังอยู่บ้านเนาะค่ะบรรยากาศบ้านสวนยาม ยามค่ำ นี่นะคะ เอฟ ซี จ้านะคะเรามาดูว่าคุณลุงคุณป้าไลฟ์อยู่หรือเปล่านะคะ มาดูนะคะเนาะ ทำไมเราเกลียดเกมนั่นมากเลยนะคะพวกเกมเยอะแยะมากมายนะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อนดูคุณป้าคุณลุงก่อน คุณป้าคุณลุงนะคะ ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะจ๊ะ ที่ไหนล่ะช่อง ช่องป้า อ้าว ป้าลบป้านี้ไหมอ๋ออันนี้นี่นี่ไลฟ์เก่าแล้วนะคะไลฟ์สดเก่าแล้วน่าจะ อันนี้อันเก่าแล้วน่าจะ ป้าคงเหนื่อยลุงคงเหนื่อยอยู่เนาะ <laughs> ลุงป้าคงเหนื่อยดูนะคะ
ด้วย
ลุงไป ที่ไหน
Perfect ยู วี Turn Up Sunscreen
ครับผมที่ทะเล
อีกทีครับ
สองชั่วโมงเมื่อกี้
เกาะเสม็ดนะครับผม
ประมาณนี้ เราก็จะป้ายตรงที่ที่มันจะปะทะแดดมากที่สุดคือ
ไปจะไป ไปหน้า
ใบหน้า
ครับผม
สบายหูคนมาแดดเยอะๆนะคะ
โอเคทุกคนนะคะ ใครสนใจนะคะสั่งผลิตภัณฑ์ที่พี่สกินนะคะนะคะเป็นครีมนะคะเป็นสบู่เป็นเซรั่มเป็นกันแดดนะคะ
เราฟังคุณป้าคุณลุง
สบู่ก็เป็นเจลอาบน้ำก็มีนะคะเจลอาบน้ำเจ ล้างหน้านะคะทุกคน
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงป้านะหลังการแถลงข่าวนะป้าก็มีอาการยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยนะครับ มันมันพลิกมันพลิก
พริกเก็บพริก
ลุงบอกกินข้าวกัน
ไปกินขนมกันพร้อมกันไปพร้อมกันนี่แหละวันสันมา
พริกลิ้น
เก็บพริก
พอตามจะคืออะไรบอลไป
ไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับผมว่า
กินหอดพ่อเนาะ
เส้นกูแปลงเส้นเกลือ
อ้าว
เป็นไงบ้างหลังจากที่แถลงข่าวแล้ว
ตรงนี้มันเพลงไหม
ตรงไหนลูกตรงจุดเดินใช่ไหม
ยกเขาออกยกออกอีกไหมครับ
โล่งใช่ไหมโอ้ยไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างแล้วภูเขาภูเขาไม่มีแล้ว
นี่
มีแต่น้ำ
โอ้
ตอนนี้มีแต่น้ำมีแต่น้ำน้ำโขงไง
อ๋อ มีมุกด้วย
เมื่อกี้เมื่อกี้สองนะเมื่อกี้ให้ไปสองเพราะว่าของ เอฟ ซี หนึ่งของผมหนึ่ง
อะไรครับเพราะเราเราเรารู้อยู่มีอะไรลึกขึ้น
นี่อ่านว่าไงอ่านให้ฟังคอมเมนต์
เฮ้ยเป็นไรเดือดคนดูสามมือเลย
โอ้โห
เดือดเป็นงั้นเลยคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์เหรอ
เฮ้ยใครถูกไล่ออกจากภูธร
ไปกินข้าวกันนะคะ
กดเต๋อกดตอนนี้เต๋อกด
อ่ะ
ตัวหน้าไปรับมันแต่ไปรับมันไม่มีเวลาที่ปากถึงตัวหน้าหน้าเลย
มาถึงก็สมน้ำหน้าแล้ว
คิดว่าการกระทำความผิดที่ไหนสักแห่งในรถส่วนตัวอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะไม่ดูพฤติกรรม
อืม
ผู้ใดอีกครับ
ไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้เลย
โอ้ยเฮ้ย
เจอกันอีกแล้ว
หน่อย
เมื่อคืนเนี่ยไปแต่งหน้าด่วนเมื่อคืนได้ไปสองดอก
ว่าแล้ว
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
สองดอก
วลีเด็ด
เอออะไรสวนหน้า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 
แถวนี้ก็ได้นั่งแถวนี้
เออนั่งนี้ก็ได้ค่อยนั่งได้
นั่งแถวนี้ก็ได้
เรื่องคุย
ไม่เป็นไรนั่งแถวนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ได้ไหม
มันสื่อพยานอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวแล้ว
เรื่องไงครับนี่
อ๋อสบายดีครับผม
พี่เด่นรู้สึกวันนี้เป็นไงครับ สืบตัวได้ไง
อ๋อโล่ง
ก็คุณใจ
ฮะ
โล่ง
โล่งเหรอโล่งเลยใช่ไหมครับ
โล่ง
พี่เน่งบอกว่าพี่เน่งบอกว่าหมดวันนี้แล้ว
เออ
เตรียมปั๊มลูก
เอ้
ยข่าวดีอีกแล้ว
เอาดีแล้ว
เอาดีอีกแล้ว
ปั๊ม
ผมบอกไว้นานแล้ว
ปั๊มไหมปั๊ม
ถ้าลงขึ้นศาลอะไรเสร็จหมดแล้วเขาจะปั๊มลูกกัน
พี่เด่นจะปั๊มลูกแล้ว
นานแล้ว
แต่ตั้งนานแล้ว
เออ
ปั๊มลูกนี่ครับปั๊มลูกอะไรลูกเก่าลูก
แต่อันดับแรกนะอันดับแรกที่ก่อนจะปั๊มลูกก็ต้องไปลดไขมันภรรยาก่อน
เออ
อย่าอย่าไปคุยกับพ่อค้าใครที่
ทำไมอ่ะ
ไม่
เอาแย่ทุกคนแย่ ขายขนมจีนไหมไอ้ข้าวปุ้นนี่บอก
ครับ น้ำยามาทัน
ไอ้ชิ้นเนี้ยมันขายตรงจีนแห้ง
เหรอ
เออ
แต่ผมก็ไม่มีน้ำยานะ
เออมันไม่มีน้ำยา
ขายแค่ขนมจีนแห้ง
ขายน้ำยา
เออเจ้าอะไร
กินอาหารบ้าน
เจ้าบริมันครับเจ้า ครับการเวลาจะกินนี่อย่าละเมิดสิทธิ์กันเกินไปครับ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะผมผมถ่ายพี่เน่ง
ทำอะไรก็มาถ่ายถ่ายดิละเมิดสิทธิ์กันเกินไปเลย
น้องลาอันนี้เชียงเลยเด้อ
อันนี้อะไรครับ
น้ำตา
อุ้ย
จิ้มไม่ได้นะโดนอีกแล้ว
จริงไม่แข็งค่ะ
ฮะจะมีโดน
ไม่แข็งจริงไม่แข็ง
ไม่โดน
อ้าว
ไม่แข็งนี่คือไม่ใส่น้ำแข็งครับ
แค่นี้หมด
ต้องเข้าใจครับเขาเข้าใจกันสองคนครับ
อ๋อ
ที่ยังโสดอยู่นะ
อ๋อไม่ใส่น้ำแข็ง
ยังโสดอยู่นะโสดเฉพาะที่ร้านนะแต่กลับบ้านไม่โสด
ถามถามลุงว่ามีสูตรไหม
พี่เน่ง ต้องถามลุง
ถามว่า
มีบ่
มีมีสูตรไหมมีเคล็ดลับไหม
คือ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 สีแซ่คือสีแซ่แต่พี่เน่งเนี่ยถามลุงว่ามีบ่
ถามมา
เราจะเอามาสามปีแล้วมั้ง
น้ำยาเนี่ยไม่ยากหรอกใช่ไหมถ้าเราจะทำตอนไหนก็น้ำยาเนี่ยไปซื้อตลาดมันโขกแล้วแต่ตามได้น้ำยาอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ป่ะน้ำยาแล้วเราจะทำตอนไหนก็ได้ ถ้าเราประสงค์ถ้าเราจะสนใจอยากได้น้ำยาใช่ไหมขนมจีนมันมีอยู่แล้วไง
ก็หลังจากนี้ก็
แล้วจะมี ฮะ
ไม่อยากกินช้างหมด
บออยากกินกระสังเมื่อ
ฟังลุง
เอาคบกันแล้วเหรอ
เอามาจะมีชั่วโมงแล้วเอาว่าแหละว่าแหละผมชิมน้ำ
อันนั้น
เขาไม่ได้เขาไม่มีทัวร์ลงเขาเปลี่ยนสัญชาติ
เปลี่ยน
สัญชาติ
อันนี้ไปญี่ปุ่นแทน
อันนี้สัญชาติญี่ปุ่น
จากจากเป็นสัญชาติไทยเป็นชาติชั่ว
เจ้าหมาเจ้าหมา
ที่เกิดชาติหมา
โดนหนักเลยเหรอ
หนักเลยหนักเลยแต่ไม่เป็นไรคืออ่า เอฟ ซี ลุงป้านะ เอฟ ซี ลุงป้ามีน้ำใจมาก นะมีน้ำใจจริงๆแทนที่อ่ารู้สึกว่า จบแล้ว ไม่มีแล้ว ครบแปดแล้วเหรอ
ยังยังยังต่อเลย
แทนที่อ่า ครั้งนี้นี่ทัวร์ลงน่าจะยอดทรงยอด sub อะไรน่าจะหลุดออกหมดนะ แต่ กลับกลับกลายกลับกลายเป็นอ่า มีแต่คนให้กำลังใจ
เหรอ
ครับ
คนติดตามเพิ่มเหรอ
ติดตามเพิ่มครับ
อ่านอ่านอ่านข้อความให้ฟังได้
ไม่ไม่ไม่
ยังยังอ่านอ่านเลย
อะไรนะพี่น้องอะไรนะ
นะ นี่นี่นี่
อ่านเลย
ไอ้จิโกชาติหมา ไม่ไม่มีทำทำบาปกรรมให้คนเพื่อเงินวะนะ ควายยังมีค่ามากกว่าคนแบบนี้
เจ็บจี๊ด
เจ็บนะแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ผมสามหมื่นละ
ชาติไทยอยู่ดีชาติไทยอยู่ดี
ชาติหมา
เปลี่ยนชาตินั้น
ตายแล้ว ในคลิปนี้ก็มีมีพี่ชิดอยู่นะมีพี่ชิดอ่ะไม่มีพี่ชิดนะ ไม่มี
ไม่ได้เกี่ยวกับของพี่ก็มี
ก็ไม่เป็นไรนะก็อย่างว่าครับ FC ลุงป้าใจดีอยู่แล้วนะฮะให้กำลังใจทุกคน ขอบคุณมากๆครับ จบยังครับ
ยังเลย
ไม่มีพูดอาถามมาถามมาถึงจะตอบ
จากนี้ไปจะเดินทางไปไหน ถ้าเปลี่ยนสัญชาติแล้วจะไปไหนอ่ะ
ก็
เป็นสัญชาติแล้วจะอยู่ด้วยกัน
ใส่น้ำแข็งก้อนหนึ่งครับแป๊บซี่
คำถามมาไม่มีคำถามผมไม่รู้จะพูดอะไรเด้อ
เอาจะไปไหนต่อ
ก็วันนี้ก็จะตามติดพี่ชิดไปเรื่อยๆครับพี่ชิดไปไหนก็จะไปด้วยครับ
ก่อน
นึกไงมาหอมคอพี่
อ๋อ มีแบบนี้ด้วยป่ะ
คนลุกเลย
แบบคนลุกเลย
ใส่
กำลังถ่ายคลิปอยู่
ชั่ว
จับโอ้แล้วเมียแกว่าไงแล้วภาพนั้นลบด้วยนะห้ามเอาออกสื่อนะ
ลงแล้ว
ฮะ
ลงแล้ว
กรรม
โอ้ คนคนลุกหมดเลย แขนยกแขนขึ้นมานะ โอ
สบายใจ้ยัง โอเคโอ้สมบูรณ์
พอแล้วพอแล้ว
ให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
เอาแล้วไม่มีอะไรพูดแล้ว
ไม่มีอะไร
ครับ
ครับ
แถลงพิเศษ
เอาอะไร
นะ
อวยพรเหรอครับ
พิเศษแถลงพิเศษ
ต้องนะมันจะข้ามรุ่น มันจะล้ำล้ำหน้า
ขอบคุณซื้อ ผมแม่นขอบคุณซื้อ
นะ
อยู่ดีไม่แห้งเลย
อวยพรอวยพร
โอ้สกัดไปเลยวันนี้สกัดไปเลย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกมันจะล้ำหน้าคนอื่น
เอาแต่เสียงนี่ก็ได้ครับเสียงก็มาแล้วล่ะ
นะไม่ได้ถ่ายถ่ายนั่นแหละ มันจะล้ำหน้าคนอื่นไม่เป็นไรหรอก
ผมจำไม่ได้ว่าสามสิบเดือนไหนครับสามสิบเอ็ด
ประมาณ ห้าโมง
สามสิบเอ็ดเดือน
ตุลาคม
สามสิบเอ็ดตุลาคม
ตุลาคมเวลาสิบโมงเช้า
สิบโมงเช้า
ของเราสองโมงยี่สิบ
สามสิบเอ็ดตุลาคมสิบโมงเช้า
โอเคนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับทานข้าวเนาะ
ตรงไหนอ่ะ
นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
นะคะจบไปแล้วขอบคุณค่ะสิบสองวิแล้วนะคะ